ขอบคุณค่ะ เอาส่องกระจกซิสวยยัง
นี่ไง
แอมเบอร์สวยยังคะ
ดูละ
ลงล่าง
นะ
เออสวยหรือยังอะหวีผมก่อนไหม เมื่อคืนนอนหลับสบายไหม <laughs> ยังไม่ได้
ไทย
<laughs> เมื่อคืนนอนหลับส่บายไหม
นี บายบาย นันดาบาเออ
นอนสบายเลยเหรอคะ
เนาะ
นอนนอนกับใครบ้างคะ
เหมือนทำอะไร
ฮะ แอมเบอร์นอนกับใครบ้างลูก
ถึงที่ว่านี้เอามานอนฐาน
แอมเบอร์อยากกินอะไรคะวันนี้
นี่ก็ขมาใหญ่
ทานข้าวไหมคะ
ๆได้กินอันนี้ด้วย
What?
ดิดี้อันนี้คาเฟ่คาเฟ่ด้วย
กาแฟ
Coffee.
Coffee
คาเฟ่
Yeah, thanks.
นี่แต่นี้
Hmm. Just a few hours. Just while you have breakfast and play, and then I'll take care of you, okay?
โอเค
อะไรนะ
หิวข้าว
หิวข้าวเหรอะคะ
หิวข้าวข้าว
แล้วกินข้าวอะไรดีคะ อยากทานอะไรดีคะ
อะไรดีบางทีก็มาบ่อย
กินข้าวไข่เจียวไหมคะ
อ่ะ
เอาไหมคะ ไม่เอาเหรอะคะ
ข้าวเดียว
ไข่เจียวเอาไหม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไม่มีค่ะ มีแต่ข้าวสวยธรรมดาได้ไหมคะ
อืม
เอาข้าวสวยนะ
นี่ก็ดูเวนนี่ก็ดูเวนไปไหนได้เบิดอันนี้ด้วยที่เบิร์ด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 
ตู้เย็นเหรอคะ
นี่เวน น้องเบิร์ดด้วย
ได้ลองเปิดสิคะ เปิดได้ไหม อุ๊ย เปิดเองได้ด้วยเหรอะคะ
เบิร์ดได้ด้วยนะ อันนี้ว่า นี่หมูข้าวเปียตาดีบัตเตอร์อันนี้ด้วย
มี butter ด้วยเหรอคะ
มีบัตเตอร์ นี่อันนี้ก็ดูมีก็ดูด้วยผัง
มีอะไรนะ
มีก็ดูผังนี่ เดี๋ยวก่อน
อะโวคาโด ใช่ไหมคะ
ไข่ด้วย นี่เออ
หยิบ toast ให้แบบนี้หน่อยค่ะ
บัตเตอร์
butter อ่ะเอา butter ด้วย อ่ะเอา toast มาให้แบบนี้
บัตเตอร์ มีแม่
อ่ะ โอเค เอาอะไรอีกคะ ทานอะไรอีกคะ
อะไรที่บ้าง
โยเกิร์ตไหมคะ กินโยเกิร์ตไหมคะ
นี่คือผัง
โอ้ย หยิบได้ไหมคะ
เบียร์อยู่ไหนเบียร์
<laughs> เบียร์เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เอามาแช่ค่ะ
เจ็บค่ะ
อ่าเดินออกมาค่ะ
ออกมาเดี๋ยวมันไม่กิน
เบียร์ มันมียังไม่กินค่ะลูก เช้าไปค่ะ อ่ะให้ ไปไหนอะลูก
ไหน
อ๋อ เอาไปวางที่โต๊ะ เก่งมากค่ะ
ไปดูอุ้มมามีด้วย
อ่ะ อันนี้ไปวางที่โต๊ะด้วย
อันนี้ด้วย อันนี้
อันนี้เหรอคะ แอมเบอร์จะทานแบบ toast หรือจะทานสดๆเลยคะ
ถูก
toast นะ เดี๋ยวเราต้องใส่ นี่นะคะ ถึงเวลาอาหารเช้าแล้ว อันนี้น้องเลือกเองนะคะ มันก็เลยงงๆ น้องอยากกิน ขนมปังปิ้ง เนยนะคะ แล้วก็มีซีเรียลนิดหน่อยนะคะ กินอะไรก่อนลูก จะกินอะไรก่อนคะ
โยกดเยอะเกิดทอด
กินโยเกิร์ตก่อนเลยเหรอ
อืม
เอาโยเอาอะไรก่อน
ทวดถอน
เอาถ้วยกับช้อน
อ่ะ อืม เออ มีอะไรมีใครใครเอามากินโยเกิร์ต เอามากิน โยเกิร์ต
เมื่อกี้มามีไม่อยู่แอมเบอร์ทานอะไรบ้างคะ
มันไม่ฉี่อยู่เอามากินโยเกิร์ต
เวิร์คะเนี่ย
ทิกตอกอัมเบอร์
ฮะ
ทิกตอกอัมเบอร์ทิกตอกทิกตอก
TikTok TikTok แอมเบอร์เหรอคะ
บูบู
อันนี้เขาเรียกว่ามามีถ่าย YouTube แล้วค่ะ
ทาชิยูอัมเบอร์ดูอัมเบอร
YouTube เออ
์
I love you
อะไรดู
แอมเบอร์พูดคำว่า subscribe ได้ไหม
ได้
ไหนพูดดิ
จับไว้บ๊ายบาย
subscribe bye bye <laughs> Amber, who's reading for who?
สวัสดี
Bunny's reading? Hmm? แอมเบอร์ค่ะ ลุงแก๊ปกับลุงคิมอยู่ไหนคะ
หนูธิดา
ฉีดยาอยู่ที่ไหนลูก Hos อะไร
มาจุโต
Hospital
โอ๊ตโปโต้มามี
ไปให้อาหารไมโลกันไหม
เอา
ไปไหม ไปค่ะ
ไปกัน
ไหม ไปเอาอาหารกัน ไป ไป ไปเอาอาหารกัน มานี่มา โอเค
มานาดิ
นอนสิลูกนะไม่
จะนอนเหรอคะ
ไม่เขาจะขยับ
นอนที่เตียงยายใช่ไหมลูก
ขับเข้าไปอีกลูกเขารู้เขาปีนขึ้นมาเอง
อ่า
เมื่อกี้
ค่ะ
ช่วยยายพับผ้าอยู่ดีกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วไป
เจ็บคะ
นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
นี่นี่เดี๋ยวฟังฟังยายพูดก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ยยายอุ้มไปส่งตรงหน้าบ้านยายแค่นั้นแหละนะนะไม่ต้องร้องแล้วเดี๋ยวยาย
เอา นะ
working เสร็จแล้วยายไปหา มาเช็ดเดี๋ยวยายเช็ดให้ยายเช็ดให้เอาเอาผ้าเช็ด
มาไหม เอ๊ะต้องจับมือป้าปุ๋มไว้ด้วยเหรอลูก
จับทันทีเลยเป๊ปปี้
ตัวอะไรคะ
จะไม่ถือมัน
มามีพีก
ไม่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 นั่ง
มีไหม นั่งด้วย มามีนั่งด้วย
นั่งยายก็นั่งยายนั่งอยู่
มามีนะ
อ่ะนั่งกัน นั่งกันหมดเลย
เหลวเปลวมากเลยอ่ะ
โพกล้ามเนื้อเอ็นโชว์กล้าม
แต่ไม่กลัวแล้วก็โอเคแล้ว
จอดรถหน้าบ้านได้
หมู่บ้านโอ๋มาพี่ปุ๋ม บ้านหัวมุม พี่ปุ๋มหมู่บ้านโอ๋น่ะ
มามีค่ะ
ทางนู้นมองทางด้วยลูก
มองมองไปข้างหน้าลูกทุกคนทุกคนตามหนูละค่ะมันจะล้มไหมฉันกลัวล้มจังเลยนะ
<laughs> ไม่ล้มหรอก เอาวิ่งไปเลยจะถึงยังเนี่ยร้านไอติมอ่ะ
เหวี่ยงหัวด้วยเหวี่ยงหัว คึกละคึกคึกละคึก ไม่หรอกมันเหมือนใจสลายอย่าง
Mommy.
โอเค ขอบคุณค่ะ
Mommy.
ให้แบบอืม
Mommy บอลอะไรมากิน
อ๋อให้มามีป้อนเหรอคะอ่ะ
Mommy กิน
โอเค
Mommy
แอมเบอร์กินก่อนแล้วมามีกินตามอืมไหนวันนี้แอมเบอร์กินอะไรคะข้าวแฮม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ไม่อร่อยอ่ะมามีทำกับข้าวอร่อยปะ
อะไร
อร่อยอะคะ
อะไรเยอะ
อร่อยเลิศเลยอะคะ
น้ำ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 อืม
วันนี้มีใครมาหาแอมเบอร์บ้างลูก
ป้าปูจริง
แล้วใครอีก ป้าปุ๋มลุงตี้แล้วลุงตี้มากับป้าอะไร
ป้าปูกลับบ้านป้าจังยี่ป้าปุ่มยังก้าน
มีป้าปุ๋มมีลุงตี้แล้วมีป้าอะไรอีก
ป้าปุ่มกลับบ้านมีกระปุ่ม
ป้าปุ๋มกลับบ้านใช่ป้าปุ๋มกลับบ้าน
ป้าปุ่มกลับบ้าน ป้าปุ่มกลับบ้าน อาปุ่มอาปุ่ม
แล้วป้าเอิญมาหาไหมวันเนี้ย มาไหม
อาปุ่ม อาปุ่มอาปุ่ม
เขาเรียกว่าดราก้อนอะไรคะ
ปูด
dragon fruit โอ้โห กินสอง ชิ้นเลยเหรอะคะ
That's cute, isn't it?
That's very cute.
More, please.
มัน
Because
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้มันก็เป็นเช้าวันรุ่งขึ้นแล้วนะคะ เมื่อวานนี้น้องแอมเบอร์เข้านอนไปตั้งแต่ตอนประมาณทุ่มนิดๆนะคะ เสร็จแล้วก็เมื่อเช้าตื่นมากี่โมงลูก
ถัง
หนึ่งสอง เมื่อเช้าตื่นมาประมาณหกโมงครึ่งนะคะ ตื่นมาแล้วก็ลงมาเล่นกับแดดดี้แล้วก็มามีก็ตามลงมาค่ะ เมื่อวานสนุกไหมลูก
หนูเล่นไทยนี่
สนุก
มีคนอื่นด้วยมี
มีคนอื่นด้วย
เนื้อหมาบอกก็ยายมีอันนี้ด้วยมีน้ำมีก็ต่าง
มีใครมาหาบ้างคะเมื่อวาน
มีลุงที่บีไม้มือ
มีลุงตี้แล้วมีใครอีกนะ
มีไม้เอิญ
ป้าเอิญแล้วใครอีกคะ
มี
ป้าอะไรอีกคะ
ลุงตี้
ลุงตี้ ป้าเอิญแล้วมีป้าอะไรอีกคนนึงคะ
ลุง
ป้าปุ่มเปล่า
ป้าปุ่ม
โอเค สนุกไหมคะ
สนุก
ให้มาอีกไหมคะ มา มาอีกดีไหมคะ
อีกดี
ดี โอเค งั้นขอจบคลิปหนึ่งวันทำอะไรกับแอมเบอร์เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บายบายกัน
thank you ด้วยขอบคุณค่ะ
ตั้งทีตั้งคุณอ่ะ
บ๊ายบาย